สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่น Hogwarts Legacy จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Hogwarts Legacy คือเกมที่เหล่าแฟนๆ แฮร์รี่ พอตเตอร์เฝ้ารอคอย รวมถึงผมเองด้วยที่จะได้สัมผัสเกมนี้นะครับ แล้วผมได้เล่นเกมนี้มาแล้วก็เลยมาเล่าประสบการณ์หลังเล่นให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน เรื่องราวของเกมเกิดขึ้นโดยตัวเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่ถูกย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์แบบกลางคันนะครับ ตัวละครเราเนี่ยจะเป็นตัวละครแบบที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ประมาณว่าเป็น custom ตัวละครโดยที่เราเนี่ยได้ร่วมทางเดินมากับอาจารย์ฟริกส์นะครับ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของใน Hogwarts Legacy เนี่ยเป็นเรื่องราวในร้อยปีก่อนที่จะเกิดเรื่องราวของนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างที่เราได้รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้ ในครั้งนี้ผมจะไม่ได้เล่าเรื่องราวในเกมเยอะนะครับ เนื่องจากอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองเล่นเองแล้วก็ได้สัมผัสอารมณ์ความรู้สึกความเซอร์ไพรส์และประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ จะสนุกมากขึ้น มาถึงความน่าสนใจของตัวเกมก่อนเลยนะครับ เกม Hogwarts Legacy เนี่ยเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นนักเรียนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนนะครับ แล้วก็ทำภารกิจต่างๆนะครับทำ quest แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นนะครับ โดยการที่เราเนี่ยเริ่มแรกให้เราเลือกบ้านนะครับ โดยมีพิธีเลือกบ้านตามโรงเรียนฮอกวอตส์ที่เราได้คุ้นเคยกัน แล้วก็จะดำเนินเนื้อเรื่องไปตามเรื่องราวของตัวละครที่อยู่บ้านนั้นๆนะครับ อย่างผมเนี่ยเลือกกริฟฟินดอร์มาก็จะมีเนื้อเรื่องของมันนะครับ แต่ว่าบางเรื่องราวเนี่ยแต่ละบ้านก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนบางเรื่องราวก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าใครมีเวลาเยอะเนี่ย สามารถเล่นบ้านใดบ้านหนึ่งเล่นหลายๆรอบแล้วก็เลือกเล่นบ้านที่ตัวเองชอบได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวเกมเนี่ยมันมีสีสันของความเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่นะครับ จุดนี้เนี่ยน่าสนใจและก็สนุกมากๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือกลิ่นอายความเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ มันดีมากจริงๆ เกมนี้ก็ใส่มาอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นตัวละครที่มีชื่อคุ้นๆ มีนามสกุลคุ้นๆนะครับ ให้เรามาได้เซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็ความเป็น Open World ของเกมนี้เนี่ย เราสำรวจโรงเรียนเนี่ยมันสวยงามจริงๆ ผมเรียกได้ว่าเดินสำรวจโรงเรียนเนี่ย ไม่เชื่อว่าฮอกวอตส์เนี่ยมันจะเดินได้สนุกขนาดนั้นนะครับ ผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับในการเดินเล่นเนี่ย แล้วก็ มีคลาสต่างๆ ให้เราได้ฝึกเรียนคาถาเวทมนต์ แล้วก็เอาไปได้ใช้งานจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของตัวละครแต่ละตัว เอ็น พี ซี ต่างๆ รวมถึง cutscene ต่างๆ และกราฟิกนะครับ ดีจริงๆ ผมเล่นบน PlayStation ห้า ก็รู้สึกได้ว่า งานภาพค่อนข้างดีนะครับ เจอบั๊กเนี่ยแทบว่าแทบจะไม่เจอเลยนะครับของเกมนี้เนี่ยแล้วมันก็ทำให้ผมสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับเกมนี้ได้อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับสนุกจริงๆ และแน่นอนก็อาจจะมีจุดที่ขัดใจนิดหน่อยในส่วนของเนื้อหาสาระหรือว่าการเข้า cutscene ต่างๆเนี่ยจะมีบทพูดที่ค่อนข้างเยอะนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครที่อ่อนภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าพลาดอะไรเป็นเพียงเล็กน้อยเนี่ยอาจจะขาดอรรถรสการติดตามเนื้อเรื่องที่สำคัญได้ เพราะว่ามีภาษาอังกฤษเยอะนะครับการเข้า cutscene เป็นเวลาเรียกได้ว่าประมาณ สองถึงสาม นาที ห้าถึงเจ็ด นาทีก็มีนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะรู้สึกน่าเบื่อกับเส้นเรื่องที่มันยาวนานนิดหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยตัวเกมแล้วก็ระบบเกม gameplay บรรยากาศเกมเนี่ยสนุกนะครับแล้วก็เนื้อหาที่เข้มข้นที่มันเดินไปพร้อมกับการเล่นเกมด้วยเนี่ยมันทำให้สนุกนะครับยิ่งเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าฟินอิ่มอกอิ่มใจแน่นอน สรุปโดยรวมของ Hogwarts Legacy นะครับเรียกได้ว่าลบคำสบประมาทของหลายๆคนที่คาดหวังไว้ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะดีจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า หรือว่ามันจะห่วยนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยประทับใจนะครับเรียกได้ว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เล่นเกมนี้มาชอบมากๆ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยหลงรักจักรวาลของแฮร์รี่พอตเตอร์มากยิ่งเข้าไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ